ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ผมก็ได้ มาถ่ายงัวตามคอกตามบ้านครับมาอยู่ตำบลเมืองหงส์ อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ถ่ายงัวงามให้เบิ่งนะครับ โอ้ยสุดยอดครับ แดงดีแดงเข้มแดงจนแสบตาครับ ใหญ่ยาวพี่น้องเอ้ยหัวหลุนหัวหลุนแตงแล้วครับแต่เพราะว่ามันงามงัวแม่นี่ กกขาใหญ่ เบิ่ง เข่าขาหลังนี่บันกกฟ้ากกตาลครับพี่น้องเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังเด้อครับ ง่วงก็ได้ลูกตัวเดียวตัวแรกเด้อครับลูกสองต่อไปเด้อครับพี่น้องสดๆงัว3 ปีกว่า ครับ มันขึ้นแล้วล่ะครับมันหังบ่ทันแห้งบ่ทันคักก็เลยบ่ทันทับเด้อครับ นี่เจ้าของเพิ่นว่าเลี้ยงไว้ก่อนครับยาวปานรถไฟความสูง155บวกลบครับพี่น้องเด้อ ใหญ่ยาวปานรถไฟขึ้นนอกเจ้าโก้ เปิดราคาไว้29,500ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับเบิ่งเลยครับ ใหญ่ยาวใหญ่ครับ เครื่องดำปื้อๆได้เครื่องดำเครื่องบดครับพี่น้องมึงเนี่ย หางก็ถือว่าเลยคอเขาลงมาก็ถือว่าบ่เขินบ่ลาม พอดีบ่น่าเกลียดครับก็ <coughs> เลยคอเขาลงมาอยู่ครับ เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยครับ เบิ่งพี่น้องนะ โอ้ย ผมว่าสุดยอด ครับ เรื่องน้ำใจอำนางย้อนโอนตนหนังหนาซาใหญ่ครับพี่น้องเด้อ โอ้ครับ โอ้ใหญ่เต็มดีครับ สนใจก็ทักมาโทรมาครับพี่น้องส่งให้เลยส่งให้ฟรีโดยสารเบิ่งออกแบบยังครับพี่น้องเด้อ แดงเข้มแดงจนแสบตา เบิ่งพี่น้อง รับประกันแข้งขาขาบ่ทกบ่ถอนให้15มื้อครับพี่น้อง ของมาอยู่ดิเจ้าของไปหารอกินเหล้าในบ้าน เพิ่นไปเอางัวขึ้นรถหนีจากอยู่นี่ มักเหล้า เบิ่ง หนังหนาซาใหญ่บือเริ่มแต่แรงย้อนโอนต้น หนางามหนารอครับพี่น้องหนาโหนงนู่นครับ บ่ขายแสนคือเขาหรอกครับ ขาย29,500นี่แหละครับส่งให้ฟรีพร้อมทั่วอีสานนี่ ครับ งามๆครับพี่น้องเด้อ ยอดครับพี่น้อง เอ้ยกดยางหยะหยะพี่น้อง รับประกันครับพี่น้องว่าต้องห่วงว่าแม่นี่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับแม่คอกแม่ค่ายครับ ผมยังอยากได้ไปเก็บไว้อยู่คอกอยู่ฟาร์มอยู่ครับผมบ่มีเวลาเลี้ยงนะครับมีแต่ไปก็ไป มีไผเบิ่งให้หรอกครับ มาละ สนใจก็ ด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม กลับไปเบิ่งพ่อพันธุ์กันเลยครับผมครับผมครับ รายละเอียดงัวกันเลยครับ เป็นงัวดำเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดมาของดำเด้อครับนี่ได้ขวบปีพอดีครับเบิ่งเลย ความสูงนี่มัน135ไปหา140ไปที่ครับ ดำให้สายเนี่ยสายขุนเด้อครับพี่น้องเด้อหรืออยากไปเลี้ยงเป็นครอบพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้นี่ <laughs> แล้วท่านสิไปยังไงครับ <laughs> เอ้าสิว่าตามสภาพแล้วครับเนี่ยมันก็เนี่ยหนังมันได้ดีครับเด้อ ไปขุนเป็นเนี่ยครับพี่น้องเด้อ เป็นแม่ลูกนี่ครับพี่น้อง พุ่นแม่มันเด้อครับยางใหญ่เลยครับ โอ้ยมามามาพุ่น แม่ยางใหญ่เลยครับงัวลูกแรกเด้อ โอ้เขาจะปลูกไว้อยู่ เข้าไปในของ โอ้ ให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องเด้อ พูนแม่บางใหญ่ครับพี่น้องเด้อเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังครับหัวลูกแรกครับพี่น้องนะ หูดีครับพี่น้อง แม่ใหญ่150บวกลบเลยครับโอ้ยได้สดเบิ่งแข้งขาแล้วครับ คักขนาดเลยครับพี่น้องนะ แม่นี่ก็บ่มีข้อมูลหรอกว่าทับบ่ทับก็ได้ครับแต่ว่าลูกก็ใหญ่แล้วเดิครับ ผมก็ว่า อ้าวตีเป็นท้องว่างแล้วพี่น้องครับ ปฏิว่าทับมาแล้วก็สิว่าตัวกัน โอ้งามเลยครับพี่น้องนะ โอ้หางกันเลยขอเข้าแล้วมาพัวหางดีดีครับผุนหนาปึกเลยครับท้ายในข้อก็ได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมันบ่ได้วนปานใด ขี้คร้านเอาออกคอกกับของบ่อยู่กับของข้าไปหากินเหล้าอยู่ พูนเบิ่งแม่ซ้ำสร้างหน่อยครับ เปิดราคาไว้นี่แม่ลูกนี่ครับซ้ำสร้างนี่เด้อ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเด้อ 29,000ครับถือว่าสุดคุ้มครับ ถึกตัวละหมื่นกว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งโลด โอ้ เอาไปเลี้ยงไปคุณขายเนี่ยก็มันก็เกินแล้วครับได้หาไปพุ่น ครับผม ครับไปเบิ่ง พ่อพันธุ์ครับผมครับ รายละเอียดว่ากันเลยครับ มื้อนี้มาเห็นพ่อพันธุ์ครับพี่น้องเด้อโอ้ยสุดยอดเลยครับ ง่วงก็3 ปีกว่าดีครับแต่ว่ามันใหญ่นะครับพี่น้องมันเป็นลูกตัวไหนก่อน บ่ได้ถามนะเอาตามนี้ล่ะครับ สายพันธุ์ดีกันแล้วกันครับผลได้เครื่องดำเครื่องบดหนาโหนกนุ่นครับพี่น้องเด้อ หูงามคักเลยครับเบิ่งเลยครับ โอ้ย ใหญ่ รับประกันเด้อครับทับได้ครับเอาเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้เงือไปใส่รถน้ำบ้านหาทับก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ทับเทียละพันสองพันนี่ครับ ความสูงนี่175บวกลบพุ่นล่ะครับผมสูง170มันถ่วมหัวผมนะครับ ไข่งามเด้อครับไข่งามได้คูเด้อครับไข่สองครับ บ้องดีบ้องงามบ้องกระดำเด้อครับแข้งขาดีเล็บดี งามทั้งคูหน้าคูหลังบ่มีสีบ่มีเพิ่งเด้อครับนี่
ตั้งตรงอ่ะ
นอกตั้งตรงงามเป็นตะเลี่ยงเป็นเอาไปคุ้มฝูงเด้อพี่น้องทางโคราชชัยภูมิเด้องัวหลายๆเนี่ยเอาไปคุ้มฝูงเลย ผมเปิดราคาไว้เด้อพี่น้องเด้อ ก็คุยกันได้ต่อรองกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ผมเปิดราคาไว้47,000เด้อครับพี่น้องเด้อ พูดคุยกันต่อรองกันได้ส่งให้ฟรีครับทั่วอีสานครับ นี่ ตัวมันมีก้อนเนี่ยอยู่รอเรื่องเนี่ยครับรอขาหนาเด้อครับ มันเป็นก้อนเนี่ยก้อนน้ำเด้อครับ มันเป็นมาแตน้อย
บ่เป็นน้ำดอกมันธรรมชาติมัน
ธรรมชาติครับนั่นแหละ นี่มันสิซ้ำหน่วยใครเด้อพี่น้องเด้อนั่นนั่นอยู่รอขาหนามันรอลึง
จับได้อยู่จับเบิ่งอยู่บ่เป็นหยัง
ครับเป็นน้ำเป็นหยังพะนะบ่ครับบ่เป็นหยังครับ มันเป็นมาแต่น้อยครับพี่น้องเด้อ นี่ พี่น้องผู้ใดสนใจนี่โทรมาเลย เพราะว่า ไปคุ้มฝูงดีคักเลยครับ พี่น้องนี่สุดยอดครับ หูก็งามเลยครับ หูดำเต็มใบเลยครับ ขอบตาดำครับ เบือลึงน้ำเต็มลางย้อนโอนต้นหนังหนาซาเยครับพี่น้องเด้อ โอ้ยงามงามงาม แดงเข้มเม็ดบักขามครับ ผมวานบ่มีหม่องตีแล้วเล็บก็งามนี่นี่เลยครับเล็บมาจังซี่เลยนี่ครับบ่ได้เสริมเติมแต่งนี่ครับ งาม
ย่ำยืนออกตรงไป
โอ้ยนอกตรงครับ ไล่กว้างครับพี่น้องเด้อ47,000ครับพี่น้องเอ้ยเอาไปใส่งานได้เลยบ่ต้องไปซื้องัวน้อย มันเสียเวลา งัวน้อย3 ปี 4 ปีโซสิได้ทับ อันนี้เอาไปใส่งานได้เลยครับ รับประกันทับได้ครับคันทับบ่ได้
เอามันห้องบ่
คืนเงินคืนงัวครับพี่น้องเด้อ รับประกันกันปานนั้นล่ะครับ พี่น้องเด้อ
เบิ่งดีๆ
ครับ เอา ครับพี่น้องเอา ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ